วันนี้ตรงกับวันที่สิบเสียหาคมสองพันห้า้อยสามสิบตอนที่แล้วมาบอกว่าวันที่สิบความจริงผิดไปเป็นวันที่เก้าแล้วก็วันนี้วันที่สิบเป็นวันจันทร์ตอนที่แล้วมาเสียงพูดแหบแห้งเต็มทีวเวลาพูดเกิดการเสียดท้องมีความร้อนภายในเสียงหาขึ้นบังหลอดลมเกือบจะทนไม่ไหวแต่ก็ต้องทำ ถ้าลูกรักหลานักทุกคนถามว่าทำทำไมทำไมจึงไม่หยุดก็องขอตอบว่าขวัญดาลูกหลักลแลานทุกคนจงจำไว้ว่าพระเจ้าทรงตรัสว่าอนาคุลาจะกมันตาเอตัมมังกระมุตตมังนั่นหมาว่าบุคคลที่มีการงานแม่งไม่ข้างค้างเป็นอุดมมงคลัมนก็หมวามวงานสิ่งใดที่ตั้งใจจะทำ จะมีอุปสรรคใดๆเกิดขึ้นก็ตามถ้าไม่เกินวิสัยจริงๆต้องทำให้แล้วเสร็จถ้าระยับยังไม่ทำให้แล้วเสร็จต่อไปจะเคยตัวโดวยความขี้เกียจ <c oughs> การงานต่างๆทุกอย่างที่ทำจำเป็นต้องมีอุปสรรคเม่เมื่อมีอุปสรรคเราไม่ต่อต้านอุปสรรคต่อไปเราก็แพ้เลยเป็นคนที่แพ้ไม่ดีเป็นอัปมงคลวันนี้ก็รู้สึกร่างกายไม่ดีมาก ตอนนี้ร่างกายสุดโทมมากแกล้วป่วยไข้ไม่หายเรื่องขึ้นดาวต่างๆก็สงสัยว่าลูกหลานทุกคนคงจะเบื่อโทรมาก็ดาวโทรมาก็ดาวตอนนี้ไปวันนี้จะมีืดาวให้หมดจะเล่าเรื่องเพีย,ยงกันรอยอดเมื่อวันก่อนมาหยุดอยู่ที่ดาวจามอนก็เป็นเรื่องของจุไยเหมือนกันเจอว่าทุกอย่างเป็นมิาน แต่ว่าก็น่าแปลกทั้งๆท,ท,ที่บอกว่าไม่ทานบางคนก็คิดว่าเป็นเรื่องจริงมันอาจจะตรงกับเรื่องจริงก็ได้เพราะเป็นการบังเอิญเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเวลานี้อะไรกับแม่ยังไม่กลับบ้านเือน,นจะออกจากดาวจามอนเธอก็พามกับแม่ว่าคนที่ดาวจามอนนั้นโลกจามอนนี่สวยจริงๆผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็สวย ทุกคนมีเลือดขาวเกลี้ยงสีขาวนวลนวลไม่ขาวซีดจะเหลืองก็ไม่เหลืองขาวซีดก็ไม่สีขาวนวลนวลทุกคนเป็นคนเน่เต็มไม่ใช่คนเอือ้ออวนทุกพิยาวาจาก็เรียบร้อยหน้าตายิ้มนวลยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนทุกคนเลิกจากงานไม่จะมีอาการเครียดแต่หน้าตาก็ยิ้มแย้มเหมือนกันทุกคน เรื่องความโลกนี้น่าจะมีความสุขต่อไปอยะไรก็ฝาเพีนแม่ว่าตอนนี้ไปจะเป็นโลอกอะไรแม่ก็ตอบว่าคนจะย้อนไปโลกเสาจะเรียกว่าดาพระเสาดาพระเสาไี่บรรดาลูกลักลานลักคันหลายถ้าเรียกว่าเทพเจ้าแห่งอันรพานดูว่าในมนุษย์โลกในมหาลาักษรท่านบอกว่า ถ้าบุคคลใดพระสาวเข้าแทรกโดยเฉพาะสาวสมัยอายุคนนั้นจะมีความสุขไม่ได้ต่อนนั้นไปสอนแม่โลกกระตัดสินใจตรงไปดาวพระเสาในวันที่พูดดาวพระเสาอยู่ตรงกับดาวพระพุธแต่ดาวพระเสาอยู่ทางด้านทิศเหนือดาวรพระเสารีมีลมอับรู้สึกว่าดินแดนที่นี้ความสว่างสัยก็ร้อยมาก เกิดเจ้ารึกก็มโลกหมดก็คงจะไม่หนักมากมากจะไม่มากสภาพความเป็นทุกข์ก็สังสองในโลกก็เห็นสว่าง <c oughs> เมื่อเท้าสองลอย,ยไปถึงดาวระเสรก่อนจะเข้าไปถึงจุดดาวเสรศก็อยู่กไกลๆก่อนถ้าการอยู่ไกลมองเห็นได้ชัดถ้ามองดูไม่รอบตัวจะดูทิศไหนก็ได้มองไปเบื้อยา เห็นเมฆเ,เมฆสีดำลอยที่มันอยู่เหนือดาวเสาตัา้งออกมา,าข้างงเป็นเมฆสีขาวเมื่อต่อไปด้านหวัวด้านท้ายเป็นเมฆมีน้ำฉ่ำเมืนน่อมองเข้าไปทั้งดาวพระเสาร์จริงๆดาวพระเสาร์นี่ความจริงไม่มีพระมีแต่เสาก็มีแต่ดาวก็มีโลกน้าเนือก็เป็นแล้วก็โลกของดาวโลกของเสา ถ้ามีข้อ,อะไรพุ่มมองไปเท่าไรก็ไม่เจอสิ่งที่มีชีวิตในข้อน,นี้ขอบง,งบรรดาผู้มบริษัทเพื่อรับฟังเกี่ยวาอานิธานไปเทียบกับวิทยาศาสตร์นิทานย่อมผู้ลอยตามชอบใจอยู่เสมอคาว่าผิดหรือคําว่าไม่จริงของนิธานไม่มีถ้าไม่ผิดหรือจริงต้องไม่ใช่นิทานเป็นศัจจธรรมในวิทยาศาสตร์ มองความนนอนานมองทุกสัตว์ไม่มีที่โลกเขาเสามองไปทุก,คนคนกมงคของโลกรู้สึกว่าเป็นดันอับเป็นโขดเป็นหินบ้างเป็นที่เรียบบ้างแต่พึ่งก็แกร่งมากดูรอบรอบดาวเสาไม่น่าชมแต่สิ่งที่สะดุใจมีจุดหนึ่งนั่นคือดาวเสามือแรกประหลาดม่ได้ให้ความใสคล้ายแก้ว ก็สงสัยว่าแล้ประเทศนี้จะมีประโยชน์อะไรทั้งสองแม่ลูกมองมามองไปก็ไม่สามารถจะคลายความสงสัยได้ทั้งสองคนจะนึกถึององค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าวยความเจริง,งนักผู้ทรงชานก็ดีทรงยานก็ตามทุกอย่างถ้ามีอะไรสงสัยเขาต้องนึกถึง,งพระพุทธเจ้าด้วยกันทุกคน เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรที่เร์ไม่ทรงรู้ย่อมรู้ทุกอย่างเมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้าและความรู้สึกก็เกิดว่าแ,แร่นี้เป็นแร่ที่มีอนุภาพมากสามารถจะบรรดาลสิ่งที่มองมาเห็นให้เห็นได้ขอได้อยู่ไกลแสงไกลที่ใดใครไม่สามารถทีเห็นได้ถ้าได้แร่ประเภทนี้สามารถเห็นได้ในแดนไกลเมื่อนีสมมติว่าถ้าฝรั่งมาที่นี่ได้ แม่แน่นี้ไปเขาจะมีสายตาไกลกว่าเท่าที่เป็นอยู่แล้วมากว่าโลกประเภทนี้ในโลกชมพูไม่มีโลกอื่นที่ผ่านมาแล้วก็ไม่มีเหมือนกันไปมีจุดเดียวที่โลกเสาใอดาวพระเสาก็งความมันดาวเสาไม่มีอะไรจะชมการชมหินการชมแร่ชมมากๆก,ก,กระลำคาญหลังจากนั้นสองแม่ลูกก็พาปรึกษากัน เมื่อตอนนี้จะไปดาวไหนดีมนุษย์ลุยดาวเว่ากันเร่อลุยสั้นๆปีไม่สั้นกันแม่กับลูกั้งสอนก็บปรึกษากันว่าดาวดวงหนึ่งที่เราน่าจะรู้นั่นเคือนดาวสูงโตที่อยู่ที่ตะวันออกของโลกมนุษย์ั้นโลกชมพูที่ชาโลกจามรนเขาบอกว่าโลกนี้และดาวดวงนี้เป็นดาวอันตรภานและเทพเจ้าแห่งอันตรภาน เพราะความอันรา,าพาน์ต่างๆดาวโลกนี้และโลกนี้คนมีมากพระเภทอันดา,าพัน์สองแม่โลกก็ตั้งใจไปที่นั่นความจริงการตั้งใจไปไหนย่อมถึงที่นั่นทันทีทันใดเพราะกำลังเป็นทิศกำลังเป็นทิศกดไปไปเร็วไปช้าตามกำลังของใจถ้าใจต้องการเร็วปุ๊บปั๊บถึงปุ๊บถ้าใจต้องการไปช้าก็ไปเรื่อยๆตามกำลังของใจ ตั้งสองแม่โลกให้วัดวงดาวดูงนี้หยกลตั้งใจไปเร็วไปแล้วก็ถึงแต่ก่อนเพื่อถึงผิวโลกต่างคนต่างก็ยับยัง้งมองดวงดาวสูตูว่า <c oughs> มีสภาพเป็นยังไงดาวสูตูจริงๆขณนะที่อยู่โลกชมพูมองไม่เห็นไม่เห็นเนื่อกายขอนดาวชมพูด้วยสายตาเนื้อแต่าว่าถ้าใช้กล้องอาจจะมองเห็น อาจจะต้องไปกล้องดูดาวกล้องดูดาวก็เป็นยังไงสองแม่ลูกก็ไม่รู้เหมือนกันได้ฟังข่าวว่าเยอรมันดูลกกวลางขานั้นดาวกลัองขานมาตั้งสองแม่ลูกเป็นเด็กก็สามารถดูเห็นกันนอนในตาเปล่าเห็นแล้วไม่เห็นก็ไมทราบก็ไม่รู้จักโลกนี้นก็อยู่ไกลสไกลมังเข้าไปความแพร่พันข,ของโลกมีหาได้น้อยมัองดูจริงๆแล้วสองแม่ลูกจริง ก็มีความรู้สึกว่าดาวดวงนี้หนักในด้านความร้อนแต่ก็ไม่ใช่ร้อนในด้านเหมือนด้านหัวดาวพระศุกร์แต่อากาศรู้สึกเป็นการก้านมากโฉแต่คนที่ก็อยู่ที่นี่ที่มีความชิงก็ไม่เป็นไรสองแม่ลูกจะเลื่อนตัวลงไปให้ต่ํโดูรอบรอบของดาวดาวดวงนี้จริงๆเข้าใกล้ก็คือโลกเป็นโล,ก,ลกที่มีสัตว์ เป็นโลกที่มีคนเป็นโลกที่มีแม,ม,ม่น้ำแม่น้ำลําคลองมีทะเลมีมาหาสมุทรเป็นโลกที่มีต้นไม้ต้นหญ้าก็มองความเป็นโลกเหมือนกันโลกทั้งหมดพนาไปก็เหมือนกัเปล่าฟังแล,ล้วก็ลาคาญต่อมาก็ดูเขตคือคนในประเทศนั้นในดวงดาวนั้นในโลกตอนนั้นก็ปรายกว่ามีเขตประเทศมากแต่ลประเทศมีความเจริญและความเสื่อมไม่เสมอกัน บางประเทศก็มีความเร่งเรืองมากบางประเทศก็มีความเสื่อมโทรมมากบางประเทศก็มีป่ารกชับบางประเทศก็มีการเกษตรหนักบางประเทศก็หนักในการประมงโดยเฉพาะอย่างยูเชาวเกวาะชาวเกาะนอี่มีความสามารถเป็นพิเศษมองดูชาวเกาะก็เพิดผลในการหาปลาของเขาการประมงเขาเก่งมาก วิธีการหาปลาประเทศเราที่ยมใช้อนลากอะไรบ้างก็ไม่ทราบใช้โปใช้อวนอวนตั้งที่บ้างที่ลากบ้างแต่โการแล้วก็รือตังเกร์เขายัางไงก็ไม่ทราบแต่ว่าชาวประมงโลกนี้เขาใช้ระบบทิสิศาสตร์เบาๆขานาที่เจ่บปลาเข้าเขาใช้ปืนยิงไอ้ปืนนั้นไม่มีกระสุนแข็งเป็นแสง เขาเรียกว่าแสงอะไรก็ไม่ทราบคื้เรียกว่าแสงปืนก็แล้วกันเป็นแสงเป็นสายยิงไปพิญาเปนกระทบน้ำจะเลียงสนิทก็จะเรีวยกว่ากระจายไปกว้างขวางมากมันดาบปาที่กระทบกระทั่งกำังสีเข้าก็จะตายตายแล้วก็มาจมลอยเขาก็เข้าไปช่วมาตามสบาย ก็รู้สึกว่าชาวระมอเขานมาองนี่หากินทําบาปแปได้ง่าย <c oughs> ก็เรื่ความวิทยาศาสตร์แบบนี้ยังไม่เคยเห็นมาจากโลกอืก่นเข้าใจว่าโลกนี้จะเก่งด้านรังสีมากก็ดูต่อไปเข้าถึงกันดินใหญ่ปมะเทศใดๆที่ยังไม่เจะเญงก็มีมากที่หนักใปนวิทยาศาสตร์ก็มีมากจิตใจก็นึกว่าจอมสูวโตอยู่ที่ไหน นั่นหมายความว่าประเทศโดยเฉพาะอ,อ,อย่างยิ่งที่ชาวต่อจามอนเขาบอกว่าสูตูเป็นจอมตรดานมีญาณฐานะพิเศษสามารถไปโลกมนุษย์ได้อยากจะรู้ม่เมื่อจิตอยากจะรู้ต่้งกำลังของจิตไม่มีใครต้องบอกไม่มีใครต้องนำ <c oughs> สภาพกายที่เบาก็เลื่อนไปสู่ประเทศนั้นทันทีเป็นรออยู่เบื้องบน นางโลคนที่นันไม่น่ารักเหมือนคนในโลกพระศกหรือโลกจามอนชาวโลกสูโตูนี้มีรูปร่างเหมือนแขกผู้ชายค่อนข้างสูงผิวดำและเกรงไม่ใช่เมื่อเต็มไม่ว่าชาวโลกจามอนหรือว่าจามอนในโลกพระศกหน้าเหียเห่ยมเหี่ยมแสดงว่าค่อนข้างจะมีความรุนแรง เรื่อาผู้หญิงก็ผิวคล้ายกันร่างท้วมๆนิดๆไม่อ้วนมากมีเนื้อมากกว่าผู้ชายนิดหน่อยสภาพของอาหารในประเทศนี้รู้สึกว่าชอบของดิบๆกินผักก็กินผักดิบๆไม่ค่อยจะนิยมของสดปลาก็ชอบปลาพลารือผ่าเนื้อปา่ามากกว่าของสดตัวอาหารเราสำรับ ของที่ทำสุกด้วยไฟหายยากเต็มทีแต่อาหารแบบเพื่ที่สุกด้วยส้มก็ดีอยงอก็ดีด้วยน้ำอยาอก็ดีมีมากไม่ใช่นั่งก็เป็นข้าเป็นยำไปเลยก็คิดไปทีว่าชาโลกนี้มีความประโยชน์สะดวกอาศัยไฟน้อยในเมื่ออาหารที่เป็นกับข้าวมีแล้วก็ดูข้าวอาหารที่กินเป็นข้าวบองแล้วไม่ใช่ข้าว มองแล้วเนถั่วดิบมีถั่วคล้ายๆสภาพถั่วฝักยาวบ้างคล้ายๆถั่วแปดบ้างเป็นต้น <c oughs> เข้ากินถั่วกันแต่ว่าข้าวก็มีเหมือนกันข้าวสุกเข,ขาก็มีจะรู้สึกว่าชาวโลกนี้จะทัพประเทศนี้นะจะนิยมข้าวสุกน้อยกินผักดิบๆมากกว่ากินกับกับ แล้มากึงนั้นเนื้อปลาเลื้อปลาปลาปลายำเมืม่อกับข้าวอย่างหนึ่งก็คือนเนื้อเค็มเขาหั่นจากเนื้อดิบๆปลาเค็มจากปลาดิบๆก็นํามากินว่าสงสัยว่าเขาจะทำให้หมดท้าแล้วมางโดยทีก็มีความสมายโลกมีความรู้สึกว่าคนโลกมีขายก็กลายแข็งฟันก็แข็งของเหนียวก,กัดได้สะดวกอย่นลกที่อยู่ยโลกชมโภ คนจะกัดหินกัดเจอะกัดเสียนนบได้สบายๆเม่อหายการมันด้ปล่อยไปเรื่อเรื่องแล่กายของคนโลกนี้ก็เหมือนแขกผู้หญิงก็มีผ้าห่มคลุมจนถึงส้นแต้ก็บางผู้ชายก็เนื่องางเกงกางเกงของเขาดูเหมือนจะไม่เหมือนกางเกงของเราเป็นผ้าเนื้อน่นนิด มันคล้ายๆกานเกณฑที่มียอมใช้ตามธรรมดาถ้าปลายขาตองเกงบันบครลงเท้าทั้งหมดก็ไม่ทราบความหมายไม่มีความจำเป็นต้องอธิบายต่อไปเข้ามาดูะระบบวิทยาศาสตร์เป็นเรืองล้วระบบวิทยาศาสตร์ประเทศนี้จเจริญมากไม่แพ้จามนเสี่องต่างๆนี่ก็ทำที่เพื่อนวิทยาศาสตร์ที่ก็ไม่อยากอธิบายไม่รู้จักชื่อดูคราวเดียวพร่าๆไปหมด การละทำทุกเสียงทุกอย่างแบยเป็นแบบไง่ายๆสีงทู้อยากจะดูคุณยานอากาศที่รู้ว่าคุณญานอากาศเป็นความจริงเพียงใดเมื่อใจลึกเข้าไปถึงยานอากาศลำแรกที่เข้าไปถึงก็มีความแปลกใจแต่ลกทำอะไรไม่ข้อยาเหมือนกันลำแรกมีสภาพคล้ายเรือสัมผาก็กคล้าย คล้ายเรืต่อที่เขาบรรทุกข้าวกับล้าขคือหัวบุ้ปูแต่ในสภาพยาวคล้ายเืยสับเภามีเสากระโดงสูงสามเสามีสภาพเหมือนมีใบแต่ไม่ใช่ใบมันเป็นโลหะเมื่อไม่พิจารณาไปแล้วใจคนนึกว่าใบนี้เขาใช้ทำอะไรจค่ปลายคนเราทราบแต่กำลังใจเขาใช้กำลังพระช่วย ว่าใบนี้ก็คือสื่อการติดต่อและก็สาวอากาศเขาจะดูได้ทั้งภาพจะดูได้ทั้งเสียงจะดูน่า,าดูอากาศต่างๆความเป็นมาสามเสาด้วยกันว่า,นนถาถึงอากาศที่อุตุนิยมวิทยาเท้เสาหนึ่งว่าถึงภาพที่เสาหนึ่งว่าถึงเสียงทส่เสาหนึ่งเปนดูสายของเขาไม่โยงเกิดกะ มือค่ายๆทำมันตุ่มๆออกมาจากเสาและใบขอบๆของใบถ้าถือว่าเป็นสุรติดสืติดต่อแต่คำว่าใบนี่ไม่ใช่สูงนะใรธรรมดาไม่ใช่เหมือนเรือ่มเาเป็นใบขึ้นจากเรือจากคนพื้นเรือไม่เกินสองเมตรใบก็เป็นแผงไม่โตเงาลมนี้ยาวอากาศลมนี้ใหญ่มากเข้าไปแล้วมีที่นั่งที่นอนสบายแต่นีรังสีไมยาวด อยากจะดูอาวุธที่พวกอาจามนบอกว่ามันนัดก,ก็ดียานมานนก็ดีที่สูญหายในเล,ล,ล่าจำพีป็นเล่าจำโพจ้าโพนี้เป็นคนจัดการอยากจะดูว่าอาวุธของเขานั่นเป็นยังไงตอนนี้เดินไปแล้วพบสภาพต่างๆเรื่องความว่าอาวุธของเขาก็ไม่มีกระสุนปืน มีสภาพคล้ายๆกับลองกล้องแต่ลองกล้องก็ไม่าาายาวแล้วก็มีสภาพขอนกระปุ่มกด่นจิ้มจิ้มเบาๆเ,เป็นสีต่างๆกันก็มีความเข้าใจาว่าอาวุธที่คนใช้แต่หลายแบบแต่อย่างเมี่อความว่าชมไปแล้วยันอากาศก็มีมีหลายรูปแบบเมื่อนี้ก็ไม่อยากจะชมมากว่าเป็นเมืองที่มีแต่ความแก่ง มองไปทีงไหนไม่มีความสุขใจเลยมองลงคนก็าหาความชื่นใจไม่ได้หน้าเหนียวซื่อว่าหมดเบื่อตึงทำท่ามันโดดูเสมอนั่นหมชายผู้หญิงก็หาทางยิ่มยากากายก็ไม่เคยสดชื่นโลกก็สุขแล้วก็โลดจามอน่นอย่างนี้เรียกโลกโสมตัวยินไลยินชวนแม่ว่าไปจากที่นี่ดีกว่าโลกนี้ไม่มีความสุข แม่ก็จะบอกว่าก่อนที่จะไปเราควรจะพบใครสักคนหนึ่งดีกว่าไหมที่ไรก็บอกว่าเขาดุขนาดนั้นจะกยเขาได้ยังไงแม่ก็บอกว่าในเมื่อเราเป็นคนมาจากที่อื่นเือนแขกแขกพ้นมาบ้านเขาเราไม่ใช่ศัตรูก็คิดว่าคงจะกกันได้ถ้ากําลังใจของเขาเพื่อเกินไปแล้วก็นึงตกถึงพระพุทธเจา้า พระพุทธเจ้าก็าจะช่วยเราได้เราต้องเชื่อบารมีของพระพุทธเจ้าทั้นสัสองแม่ลูกจนเมืองไว้ในสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งมีคนยืนอยู่บนตุ่มและในที่นั้นมีผู้ชายเหมือนแขกแต่งตัวสวยกว่าคนทุกคนยืนอยู่ท่ามกลางบรรดาบริสัยของเขากําลังให้อวาตหลังจากเขาเสร็จจาการให้อวาตแล้สั่งการกับมาทราบ เขาก็เป็นนั่งที่พักตามลําพังคนเดียวในห้องในห้องของเขารู้สึกมีเครื่องทําความเย็นเย็นมากมีเครื่องทําสางสว่างมากอุปกรณ์จับภาพจับเสียงมีเยอะสิ่งที่อยู่ต่างๆในโลกภายนอกปรากฏในจอภาพของเขาเขาตั้งไว้เฉพาะจุดต่างๆที่เป็นชาวโลก็นต่างโลกแต่ละจุด เรื่องความลกต,ต่างๆไม่เป็นความลับสําหรับเขาการเคลื่อนย้ายต่างๆอยู่ในภาพอยู่ในจอทั้งหมดมีภาพปรากฏเสียงก็ปรากฏมีเจ้าหน้าที่ประจําแ่ได้จอแต่ละจอแล้วก็จดกลางของจอเป็นจอใหญ่แบ่งเขตหมายความภาพ,ภาพทุกๆจอจะเข้ามาอยู่ในจอใหญ่เป็นจุดๆ ผู้อำนวยการแนละผู้มัเข้าบัญชาผู้ใหญ่สามารถจะรู้อะไรได้ทันทีทันใดโดยที่เจ้าหน้าที่ยังไม่ต้องรายงานเขาเห็นภาพเดได้เลยไม่ต้องรอรายงานอย่างเดียวรู้ทั้งภาพรู้ทั้งเสียงรู้จากการเคลื่อนไหวทั้งหมดเมื่อเห็นเขาสบายแล้วแม่กับลูกก็เข้าไปเขาเห็นสองแม่ลูกเขาก็แปลกใจถ้าเธอสังคนแสดงร่างกายเป็นมนุษย์ธรรมดาแม่ตัวใหญ่ โลกตัวเล็กแม่มีผิวขาวนวลหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสิวเมือเต็มเต็มค่อนข้างท่วมโลกสามมีลักษณะคล้ายถึงกันแต่ตัวเล็กโคจุกเขาเข้าไปแขกผู้ใหญ่ก็มองหน้าถามว่าเธอมาจากไหนคุณแม่ของตัวไรก็ตอบว่าฉันมาจากโลกชมพูถ้าถามว่าโลกชมพูอยู่ที่ไหน แม่จุลัยจะบอกว่าโูติางด้านทิศนี้ถ้าอยู่ที่โลกกันท่านมองไปโลกตะโพลและจะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเขาก็ชี้ปฏิจจภาพแบบนี้ใช่ไหมแม่ของจุลัยก็มองดูก็เป็นการมาเอินอย่างยิ่งเห็นภาพพระนิรเทวเห็นภาพพระหามาชวยบังเพื่อจะต่าใช่โลกนี้แล้วก็ฉันอยู่ที่ประเทศนี้ชายก็นั่นเขาก็ยกินงเขาบอกว่าเขาสนใจประเทศนี้ แม่ก็สนใจหลายๆประเทศมาจุลัยยังถามว่าท่านเคยไปโลกชมพูไหมเขาตอบว่าเคยมาบ่อยถามว่าจากที่นี่ไปโลกชมพูใช้เวลาเท่าไหร่เขาตอบว่าถ้าเวลาโลกชมพูจากที่นี่ไปโลกชมพูเวลาโลกชมพูบอกว่าสิบเจ็ดชั่วโมงแม่จุลัยถามว่ายาอากาศของท่านเคยสังหายเครื่องบิน เคยสืงอาหันรบในโลกชมพูบ้างไหมเขายืนม่กระต่าว่าเจตนาเพื่อสังหารไม่เคยมีรพโลกชมพูไม่เป็นศัตรูกับโลกโสตัวแต่จะมีบางกรณีเท่านั้นที่พิสูจนอาวุธเป็นการทดลองอย่างเห็นเหล็กโปรอ,อยน้ำมาคำว่าเหล็กโปรงคืรอรบก็ลองเยวุธไปป้เตียวก็อะไร บางครั้งให้แหลกโปรลายบรรยากาศลงงังอาวุธไปแหลกโปรแล้วก็ลายเราทําการที่สุดเพียงเท่านี้นไม่เคยรบก,กับใครกล่าความว่าความเป็นผู้ใจร้ายแสนโหดปรากฏแรกกระชาวโลกสู่ตัวอรบรรดาลูกหักลหลาย,าลายเมื่อเวลาหมดเสร็จแล้วตลอดตอนนี้ลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยังมีกระลุกหลักหลานรลักทุกคนสวัสดี